วันนี้เปิดหัวอาหารด้วย ให้กินปาน รอไปก่อนพี่น้อง อืม เดี๋ยวยามผสมอาหารห้อง อืม อ่ะ เอ้ย กินไป กินถ่าเด้อ เดี๋ยวผสม มันหมักก่อน อืม ส่วนบ่ได้เด้ มันห้องเป็น ช่วงผสมอาหารนี่มันอยาก ห้องหาหยังบุ รอก่อนให้มันเงียบ เอากะละมังออกมา แซ่บคักเลยบาดนี้ <coughs> อืม ผสมอาหารก่อนเนาะ นี่ละภารกิจคนเลี้ยงหมู ให้แต่เช้าเลยมื้อนี้ บรรยากาศแต่เช้าก็ โอ้ เสียงนกเสียงกาครับ เพราะเพราะ คันได้แก้หดคงเท่แล้ว <laughs> เฮ้ย จาง ยามให้กินบ่กินเด้เขานี่ บัดยามนี่ อืม เทไป กากมัน เอ๊ะ ไม่ยากอิหยังเลย เทไปโหลดห้ำนี่ เอา ผสมเท่าบัดนี้ ผสมให้เข้ากัน กินจั่งซี้ล่ะหมูป่า อืม เจ้าสิไปเลี้ยงให้หัวอาหาร เจ้ามีนาขายบ่ เว้าให้ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่มีนาขาย ก็ให้นี่ล่ะ ให้แบบนี้ เฮ็ดแบบผมนี่ เออ บางคนมันว่าต้องต้มข้าวให้กิน เออ เจ้าต้มโลด ข้อยบ่ต้มนำเจ้าดอก <laughs> บางคนก็ว่าข้อยเลี้ยงหมูมาก่อน อืม แต่ข้อยไปบ่รอดข้อยเจ๊งเพิ่นว่า เอ้า เลี้ยงมาก่อนมันคือเจ๊ง ก็มันไม่เสร็จมันบ่มี <laughs> เลี้ยงหมูเจอตอนหมูราคาถูก ลงทุนเป็นแสน ขายหมูได้บ่พอหมื่นบ่พอห้าหมื่น เว้าเรื่องจริงเนี่ย ลูกหลานผมไม่น่าเลี้ยง แต่ว่าเหตุการณ์ใหญ่เนี่ยมัน ต้องใจเย็นๆ เออ บ่แม่นสิเห็นเขาว่ามันได้ดีแล้วก็สิไปลงทุนบางไงบางน้อย หมูลงราคาเป็นไดอะ ร่วงเป็นแถบบ่ <laughs> อืมบ่ได้ว่าไผดอกนี่ ผมเนี่ยเคยเลี้ยงงัวงัวมาก่อน อืมเลี้ยงก็เป็นร้อยพู้นล่ะ งัวนี่ เออลงทุนไปหลายแสนอยู่เดะ เจ๊งคือกัน ก็บ่ได้ว่าเจ๊งญ้อน เอ่อ <coughs> เลี้ยงบ่ดีดอก มันเจ๊งญ้อนราคามันตก ซื้อมาตัวละสี่ห้าหมื่นขายได้ตัวละหมื่นเอ้า เจ้าลองเบิ่งแหล้ว เอากินไป อืมนี่ ประมาณนี้ มันตันละ ร้อยนี่มันให้มันเจ๊งไปเบิ่งเป็นหยังเดี๋ยวนี้ อยากรู้คือกัน <laughs> มาแปลกเด้อมื้อนี้ เออเว้าไปพี่น้องได้ ได้ม่วนได้หัวแหน่บ่แม่น เออ ได้ยินว่าตอนนี้นะ ที่เพิ่นซื้อมาเฮ็ดเห็ดฟางนั่นเพิ่นว่าตันละห้าสิบบาทจักแม่นบ่แม่นบ่ทันได้ ไปสืบราคาโรงแป้งเดะ อืม โดยเฉพาะเปลือกมันล้างนะเพิ่นว่ามา เออแต่ตอนผมไปซื้อตอน ประมาณสักเดือนกว่า เดือนเดือนกว่าที่ผ่านมา มันตันละร้อย อืมพี่น้องตันหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้อเปลือกมันล้าง รถตุกหนึ่งนี่ก็ประมาณสามสองตันนั่นล่ะ อืมแต่ว่ารถหกล้อประมาณสี่ตัน ก็นึกเบิ่งอ่าสี่ตันนี่มันสิ กากมันตันหนึ่งจะว่าคันเลี้ยงหมูสิบตัวมันก็สิได้อยู่เป็นเดือนอยู่ละ เออ ลงทุนแค่ร้อยเดียวนะมันสิเจ๊งมาไสเนี่ยคือไม้เสร็จของผม นะพี่น้องก็เว้าสู่หัวม่วนนั่นไป นะสำหรับมื้อนี้พี่น้องไอ้ผมเกษตรพาเพลิน อ่า ขอลาลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะ ที่มารับชมคลิปมีแต่ความสุขความเจริญนะ เดี๋ยวให้หัวอาหารหมูก่อนพี่น้องเอาบ๊ายบายน้องสวัสดีครับผม